สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะ มาแล้ว มาแล้ว มาพ้อกับบรรยากาศเก่าๆ กำลังสิเริ่มขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปโดน ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ที่ติดตามชมทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะเนาะ อ้าว คุณพ่อ คุณพ่อทักทาย FC หน่อย
สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายทั้งหน่อย ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ไทยอยู่ลาว อยู่นอกอยู่นา อยู่ป่าอยู่ดงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้หากำลังเก็บเห็ด หาเก็บเห็ด อ่ะ ง้อมาอีก ไอ้บรรยากาศเก่าๆ พี่น้อง บ่ม่อมใส่รอบใส่ไส้ดอก
หลังจากที่เฮาว่างเว้นจากภารกิจการไปลำเนาะพ่อเนาะ
เออ จบแล้ว จบเกมแล้ว เกม
จบฤดูแล้ว
จบฤดูแล้ว เหลือตั้งแต่ไลฟ์สด หรือแมวล่าแล้วพี่น้องบัดนี้
ปิด วันที่ 9 เนาะ
อยู่กับหม่องกับบอนนี่ล่ะบัดนี้ พุ้นละกันยาพุ้นละวันที่ 24 ติ
อ้าว ลงท่งก็คือต้องปิดดังเดี๋ยวนี้ เขาปิดเขาในลง เขาในเมืองในหยังดอก
มา ออกเอาออกเอามา
พาพี่พาน้องหาอยู่หากินคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกำลังดำไฮ่ดำนากันพี่น้อง น้ำท่วมเพิ่นก็เลยต้องสูบออก หาใส่รอบ หาอยู่หากิน วิถีชีวิตบ้านๆ คือเก่า
พี่น้องเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อ คือเก่าเด้อ ฝากความหวังไว้กับพี่กับน้องเด้อ สิพาพี่น้อง เริ่มละบัด เริ่มเอาบรรยากาศไปฝากพี่ฝากน้อง บรรยากาศใหม่ๆ มาเก่าๆ ใหม่ๆ นี่ละ วันนี้ก็สิมาใส่รอบ
พี่น้อง
แต่ว่าใส่ไว้แล้วหลังหนึ่ง จะว่ามาลุ้นกันว่าพี่น้อง ใส่ เอาซื้อมาแต่พุ่นเด้ ซื้อมาแต่เขากันหมด รอบใหญ่ทอลำโตคนนี่ใหญ่กว่าพี่
เออ มาลักใส่ไว้แล้ว แต่
มาลักใส่ มาเอาอยู่ออกจากรถแล้วก็ลวงมาใส่เลย มันสิมีหยังบ่ มาลุ้นกันพี่น้อง มา มา มา
ป้าพี่น้อง เพิ่นดำไฮ่ดำนากันแล้วพี่น้อง เบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย ท่วม ใกล้ที่ท่วมคันแทแล้ว
บ่ได้มาดำซอยเพิ่นเนาะ
อันนั้นมันเป็นหนองแล้วนั่นคือสิดำบ่ได้ดอกคือ ทางนี้เพิ่นกะดำแล้ว เพิ่นสูบน้ำออกอยู่พี่น้อง มันท่วมเนาะจ้ะ หาอยู่หากินตามประสาคือเก่าล่ะพี่น้อง สองเฒ่า ชีวิตสองเฒ่า สู้สู้ไปล่ะพี่น้อง ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ใส่ไว้ใส่ละพอ ว่าเรามาใส่ผู้เดียวพี่น้อง แม่หนุ่ยบ่ได้มานำเรา ตายละพุ่น ได้บักจกเพิ่น บักจกกับบักจกเจ้าของนา บ่แม่นว่าหยิบโดยพลการเด้อพี่น้อง เพราะว่าของร้านฟ้าใสเพิ่นกับเจ้าของนาเพิ่นละอนุญาตให้มาใส่ พอเจ้าหาซ้ำหาอยู่หากินนี่ เจ้าไปใส่นาหนูน่ะ ว่าซั่น บ่ต้องไปนาผู้อื่นดอก ไปแล้ว ไปแล้ว ฮะ ดำโคมหญ้าไปเลยแล้วนี่ เพราะว่ามันโลมแฮง รถลงบ่ได้เด้พ่อ เพราะว่าเขาคือดำข้าวดำนาโคมหญ้าไปโลด เพราะว่าดินมันอันนี้แล้ว ดินมันนิ่มแล้ว ดำบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ต้องสูบน้ำออก น้ำหลาย บ้านแพงนี่น้ำอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ไปคันนี่ตัวพ่อ ถ้าว่าอยู่ต้นม่วงนะ อุดมสมบูรณ์เด้พี่น้อง อยู่บ้านแพง น้ำท่า โอ้ย พุ้นน่ะ ไฮ่นาพุ้น น้ำหลายๆ ดำนาบ่ได้จนได้สูบออก ฮะ ได้แล้ว เราบอกแม่หนุ่ยถ่ายเอาเครื่องสูบน้ำแน่แล้ววะ พาพี่น้องไปยามรอบ จักสิมีหยังบ่มีหยัง ไปลุ้นกะซอยกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ 9 เพื่อที่สิหาเงินซื้อจอ LED ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเป็นกำลังใจให้ศิลปิน มาหลอกมาไล่ออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดหยังน่ะ ตั้งท่าเลย
ย่างไปนี่เด้อ
ใส่กกม่วงใส่พ่อไปใส่ไว้
พูดแล้ว
ต้องไปยามก่อน ไลฟ์สดกลุ่มปิด เมียนอกสมรสบ่ เป็นละครบ่ บ่พอ เพิ่นไลฟ์สดกลุ่มปิดเป็นละครอันเมียนอกสมรสบ่
บ่แม่นเมียนอกสมรส
อีหยังเกาะ ไลฟ์
ผัวนอกมดลูก
<laughs> ข้อมูลอันไหนบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ เพราะว่าอันแม่นุ้ยบ่ได้ไปฟังนำลาวเนาะ เมื่อคืนบอสเอิ้นลาวไปกินข้าวอยู่บ้าน
พ่อใหญ่ซุปเปอร์สิมาเด้อมื้อนี้
ซุปเปอร์หยัง
เที่ยงๆ เนี่ยว่ามากินข้าวเที่ยงพี้
พ่อใหญ่ซุปเปอร์ยาวบ่
แม่น
อ๋อ
เมื่อคืนนี่ปลุกลาว 4 ทุ่มเลยปลุกลาว
พี่น้อง บู๊ย เบิ่ง เบิ่งน้ำเบิ่งท่าเนี่ยนะ อุดมสมบูรณ์ หมู่เพิ่นถ่ายเสาโดม ที่เขาก็ยังเบิ่งเนาะพี่น้อง พี่น้องก็ยังเบิ่ง อันนี้แม่นุ่ยเอาบรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่ามาให้พี่ให้น้อง พี่น้องก็คอยเบิ่งซอยเบิ่งให้แม่นุ่ยแหน่เด้อ ถือว่าเป็นคลิปแรกแหกหมานในรอบหลายๆ เดือนเนาะจ้าเนาะ
3 เดือน
3 เดือนล่ะจ้า ตั้งแต่พุ้นล่ะ
3 เดือน 4 เดือน
หลังจากที่มาเที่ยวจากอิตาลีมาเนาะ บ่ทันมีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งจักคลิป ถือว่ามื้อนี้เป็นคลิปแรกเนาะจ้า อุ้ย น้ำหลายแฮงพี่น้อง พ่อเจ้าจะพาหนูตกคันแท่เด้อ เบิดเลยเด้นี่ เทิงโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่ เครื่องนั้นก็เรียบร้อยแล้วเด้ ถ่ายบ่ได้ ฮะ มื้อวานจะมาอันคันไหน หม่องนั้นสิบ่เลิกบ่นั่น ย่านหม่องหั้นมันเลิกแหม หม่องมันขาดๆ ตอนนะ
มันคือกำคือดำแฮะ
ไปบ่ได้พี่น้อง ต้องกลับคืน
กลับคืนไป
น้ำเลิกแฮง
ว่าแล้วล่ะ
หาคันใหม่ไป ไปไต่คูใหม่บัดนี้พี่น้อง
ว่าจะไปพุ่นแล้วล่ะ
เอาคือมาซั่น
เจ้าเพราะว่ามาใกล้แล้ว ไปไปไป
ไปพี่น้อง ไปคู สิเฮ็ดหยังอีกนั่นพ่อ ฮะ
สิเอาอันนี้ลงไว้
สิเอาลงนี่บ่
เอาลอบลงอยู่ตรงนี้
เพิ่นสิเอาลอบลงนี่พี่น้อง น้ำมันคือหลายแท้ มันบ่ท่วมบ่ ถิ่มจอมลงแล้วพี่น้อง บ่อยู่บ่เซาดอก แม่นุ่ยนอนเล่นอยู่กับปลาลูกๆ หา อยากหากินพุ้นพุ้นเนาะ เอาใส่จังซี่ ถิ่มไว้จังซี่
เอากระบ้านเลย บ้านเลยเฮ็ดเนาะ
ถิ่มไว้ก่อน ค่อยสิกลับมาเฮ็ดซั่นบ่
เออ เอาไปใส่พุ่นหลังนู่น
อันนั้นคือสิแม่นเพิ่นใส่เบ็ดพี่น้อง ปอมขาวๆ เต็มอยู่ ผู้เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นใส่เบ็ด ใส่เบ็ด เพิ่นเอิ้นเบ็ดหยังเกาะ เขาเอิ้นเบ็ดหยังเกาะ เพิ่นโยนไว้จั่งซี้พ่อ เพิ่นเอิ้นเบ็ดหยัง เพิ่นโยนไว้จั่งซี้ นี่ ปอมขาวๆ นี่ เบ็ดปอม พี่พ่อเราว่าเบ็ดปอม ยังบ่ทันฮอดลอบอยู่เด้พี่น้อง คันท่ามันอันขาดมันเลิกไปบ่ได้เลยเปลี่ยนคันใหม่ ใกล้ฮอดไป อีก 100 เมตรแล้วว่ะ บรรยากาศพี่น้อง พุ้นนะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ฮอดแล้วพี่น้อง เป้าหมายของเฮาฮอดแล้ว เมื่อวานแม่นุ่ยขนของลงรถอยู่ พ่อใหญ่นี่ไปไสคือไปโดนแท้ ว่าได้แท้เพิ่นลักมาใส่ลอบ ลอบเพิ่นซื้อใหม่มื้อเล่นอยู่เขาฉกรรจ์ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมีหยังหรือบ่มี เพราะว่าน้ำมันหลายเนาะ ปกติเพิ่นก็เฮ็ดนาล่ะนี่ แต่ว่าถ้าน้ำหลายปานนี้คงสิเฮ็ดบ่ได้ละจ้ะ ลอบใหญ่กว่าคนพุ้น คุ้มค่าลอบใหม่บ่น้อ
พี่น้องมา มาเบิ่งมา
เพราะแม่หนุ่ยข้ามบ่ได้ พี่น้องก็ต้องเบิ่งทางหลังพ่อแหลมไปก่อนเด้อ เพราะว่าแม่หนุ่ยข้ามไปบ่ได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ว้าย โอ้ย ลอบยังบ่หมานแท้ น้ำมันหลาย โอ้ย บ่คุ้มค่าลุยน้ำ มาใส่เบิ่ง ยกมาเบิ่ง ลอบบักหอย บ่แม่นลอบปลา โอ้ย มันบ่มีหยังดอก น้ำมันหลาย พ่อเข้าใจคำว่าน้ำมันหลายบ่ ปลามันบ่อึดอยู่อึดกิน
เอาไปใส่ฟองมันบ่
มันต้องใส่น้ำตื้น เพราะว่าปลาน้ำหลายเนี่ยมันบ่มีหยังพี่น้อง แห้ว ลอบใหม่ยังค่อยบ่หมานแท้
โอ้เด้ ปลามันบ่แล่นเนาะ มันเลิก
น้ำมันหลาย ปลามันบ่อึดเหยื่อ บ่อึดแนวอยู่แนวกิน เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ติดตาม ผู้ใดบ่ทันติดตาม
เอาพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
กดติดตามทางช่อง
ช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง เอา
ค่ะ
ฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้ให้กำลังแรงใจ
ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ด้วยดีเสมอมา
ผู้ให้มาลัยหน้าฮ้านหมู่นั่นละ พอได้อยู่ได้กิน พอได้ป่นได้แจ่วพี่น้อง บ่ได้หลายก็
ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะ
ฤดูกาลว่าหั่นเนาะ ฝากพี่ฝากน้อง โอ้ พี่น้องก็ดีดี ให้การต้อนรับขับสู่ บ่ไปก็ถามหา บ่มาก็ถามข่าว เอา สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ซะก่อนพี่น้อง เอา ขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกบัตรทุกใบใจทุกดวง เอา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ